มีใครสนใจอยากจะเล่นปริศนาคำทายกับลุงบ้างไหม
ภูเขาครับ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยอะไรเอ่ยไม่ใกล้ไม่ไกลมองเห็นลำไร
เออจมูกครับ
เออเก่งอะไรเอ่ยสูงเยี่ยมเทียมฟ้าต่ำกว่าหญ้านิดเดียว
ภูเขาค่ะ
ถูกต้องเล่นปริศนากันพอหอมปากหอมคอแล้วนะคราวนี้ลุงก็อยากจะรู้ว่าพวกเรามีความรู้ไหมเอ่ยคำว่าปริศนาเนี่ยมันคืออะไร
ปริศนาคือถ้อยคำหรือรูปภาพที่แต่งหรือประดิษฐ์ขึ้นมาให้มีเงื่อนงำหรือมีความหมายแฝงที่ผู้ทายต้องมีความรู้รอบตัวและมีเชาววัยไหวพริบในการตีความจนสามารถทายปริศนานั้นได้ ปริศนาที่เป็นข้อความมักขึ้นต้นว่าอะไรเอ่ย แล้วตามด้วยถ้อยคำที่คล้องจองกัน ผู้ตอบต้องสามารถคิดเชื่อมโยงและมีความคิดในการใช้ภาษาจึงจะโต้ตอบเล่นทายปริศนากันได้อย่างสนุกค่ะ
แสดงว่าดาวนี่เคยอ่านสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนเล่มนี้มาก่อน
แล้วทำไมเขาถึงต้องเล่นปริศนาคำทายกันด้วยล่ะครับ
ก็เพราะว่าเขาต้องการจะลองภูมิปัญญากันคนไทยเนี่ยเขานิยมเล่นทายปริศนากันไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือเวลาว่างหรือเวลาทำงานเนี่ยเขาก็มักจะลองทายปริศนากันเพราะว่าถือว่าเป็นการฝึกให้เด็กๆรู้จักจดจำแล้วก็รู้จักสังเกตในปริศนาคำทายเนี่ยจะมีองค์ประกอบอยู่สองส่วนเด็กๆรู้ไหมว่ามีอะไรบ้าง
ก็ปริศนากับคำเฉลยไงครับ
ทีนี้ปริศนาคำทายที่เราเล่นกันเมื่อกี้เนี่ยรู้ไหมว่าเขาแบ่งออกเป็นประเภทอะไรบ้าง
ก็จะมีปริศนาคำทายที่แบ่งเป็นประเภทตามเนื้อหา แล้วก็ปริศนาคำทายที่แบ่งตามปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นค่ะ อย่างเช่น อะไรเอ่ย เขียวชอุ่ม พุ่มไสว ไม่มีใบแต่มีเม็ด
เออ อะไรเหรอครับ
เฉลยเลยแล้วกันนะจ๊ะ ก็ฝนไงล่ะ งั้นต่อไปเป็นปริศนาคำทายเกี่ยวกับพืชบ้าง อะไรเอ่ย ต้นเท่าครก ใบปรกดิน
ตะไคร้
ถูกต้องแล้วค่ะ ปริศนาต่อไปนะคะ เกี่ยวกับสัตว์บ้าง อะไรเอ่ย สี่เท้าเดินมา หลังคามุงกระเบื้อง
เต่าไงครับ
ถ้าลุงทายปริศนาเกี่ยวกับวรรณกรรมบ้างได้ไหมรู้ไหมว่าพระรามเนี่ยชอบสีอะไร
ชอบสีดาค่ะ
เออ
อืมพี่ดาวนี่เก่งจังเลยนะครับ
งั้นต่อไปเป็นปริศนาเกี่ยวกับอวัยวะบ้างนะคะ อะไรเอ่ย น้ำบ่อน้อย คนตั้งร้อยวิดไม่แห้ง
อ๋อ ก็น้ำลายไงครับ
ภูเขาเนี่ยเก่งขึ้นแล้วนะ แต่ว่ายังไม่หมดเท่านี้นะจ๊ะ ยังมีปริศนาคำทายที่เกี่ยวกับเชาวปัญญาอีก อะไรเอ่ย เข้าก็หาย ออกก็หาย
เข้าก็หายออกก็หาย
ก็การหายใจไงล่ะคะ
โอ้
พี่ดาวนี่เก่งจังเลยนะครับ
แบบภูเขาก็ชมพี่มากไป พี่ก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกจ้ะ แต่แค่มีหนังสือเล่มนี้นี่แหละ